Beep beep.
Chicken, chicken.
นั่งชมคลิปย้อนหลัง ได้ไปเที่ยวแคนาดา ต้นไม้เมฆขาว สวยท้องฟ้าสีคราม พอลูกปั่นจักรยาน เที่ยวชมรอบรอบแคมป์
เช้าวันนี้อากาศที่สดใสนะคะเพื่อนๆ ขับรถขึ้นมาบนภูเขาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเดินทางต่อไปนะคะ This morning it is so beautiful at Creston, BC, Canada. So before we pack up and move to another location, I just want to show you guys the beautiful scenery. We just come up on top of the hill and look down to the valley and kind of have a beautiful orchard and just beautiful setup. ดูนะคะ เขาจะมีพวกสวนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นเชอร์รี่หรือว่าต้นแอปเปิลนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นแถวยาว I think they have a lot of apple and cherries. They have beautiful orchard down there. สวยมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้อยู่ที่ Creston BC นะคะ British Columbia แคนาดา ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยู่ที่แคนาดาแล้วจะมาเที่ยวที่ Creston ขอแนะนำเลยนะคะ ธรรมชาติสวยมาก แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยมาแคนาดา จะมาเที่ยวแคนาดาก็แคนาดามีที่เที่ยวสวยๆ เยอะนะคะ ดูจากคลิปที่นอมลงไปนะคะ ก็จะรู้ว่าแต่ละสถานที่ที่นอมไปเนี่ย จะมีที่สวยๆ เยอะมาก For friends who living in Canada, I would recommend if you guys come visit Creston, British Columbia, Canada. I think it's a very peaceful and quiet town. I kind of like it with the nature here. And you guys who never been to Canada, you can check out my other videos because I have many places that we went through around the country, the countryside in Alberta, British Columbia. So you guys can kind of like watch the What the video that I had posted before. So it's such a beautiful and really clean and peaceful country นะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวแคนาดานะคะ เป็นเมืองที่น่าอยู่สวยๆนะคะ อันนี้นะคะที่เรานอนเมื่อคืนนะคะ Here's our campsite that we stay last night. So we packing up and we gonna leaving today. It's called Scotty's campground in Creston. It's quite peaceful because a lot of tree. So it's $42 for night. 42 เหรียญนะคะ ค่อนข้างจะเงียบสงบนะคะ เราจะแพ็คแล้วก็จะเดินทางต่อนะคะ
นั่งชมคลิปย้อนหลัง ได้ไปเที่ยวแคนาดา ต้นไม้เมฆขาว สวยท้องฟ้าสีคราม
ตอนนี้เรากำลังขับรถผ่านเมืองที่เรียกว่าหมอยี่นะคะ Now we drive by Moyie Lake and yeah, it's kind of like a small little town, but it's beautiful. We're gonna kind of like check out a little bit what Moyie here have here. It's called 1893.
It's not called 1893.
What is called then?
Moyie.
Moyie. It's called Moyie.
It was established in 1893.
It's established 1893 นะคะ อันนี้ก็จะมีปั๊มน้ำมันนะคะ
พ่อลูกปั่นจักรยาน เที่ยวชมรอบรอบแคมป์นั่งล้อมกองไฟ ย่างมัชเมลโล่ นั่งล้อมกองไฟ คุยประสบการณ์ นั่งล้อมกองไฟ กระชับสายสัมพันธ์ พี่นวดพี่เขางามพาครอบครัวตั้งแคมป์พี่นวดพี่เขางามพาครอบครัวตั้งแคม พี่นวดที่เคล้างามพาครอบครัวตั้งแคมป์ ลูกชาย11 ขวบ ออกแบบโลโก้
นี่นะคะภูเขาที่หล่นมาทับคนตายเมื่อ100กว่าปีที่แล้วนะคะ ที่เรียกว่า Frank Slide นะคะ ก็คือทับทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ Here we are, guy, at the Frank Slide. This one is a scenic road, and I think they just open up because we never take this road before. So it's kind of like that's where the mountain collapsed and buried the whole town. คือมันดูเศร้าๆนะ ดูแล้วเราก็แบบว่า เหมือนกับขนลุกอะค่ะ นึกออกไหม คือคนตายทั้งหมู่บ้านที่เหมืองแร่แห่งนี้นะคะ The whole town at the Frank got buried in this area. So ก็เลยอยากจะโชว์เพื่อนๆนะคะ And I want to show everyone about the history site นะคะ
วิดีโอย้อนหลังที่บ้านพี่ Beep Beep Chicken Chicken มาเลยได้มาเพลงหนึ่ง ถนนทอดยาวสุดสายตา สองข้างทาง สีเขียวตัดขอบฟ้า แสงแดดทอประกาย ทิวยอดไม้ตัดภูเขาหินปูน สะพานเหล็ก มหาวิศวกรรม แต่งแต้มที่แฟรงสลา 1903 เขาเต่าพังทลาย 70 ชีวาวาย หายไปภูเขา หินปูน ถล่มมิได้เตือนใคร หายไปภูเขา หินปูน 1903 เขา เต่าพังทลาย 70 ชีวาวาย หายไปภูเขา หินปูน ถล่มไม่ได้ เตือนใคร หายไปภูเขา หินปูน อัลเบอร์ตา แคนาดา
ดูนะคะก้อนหินที่ร่วงลงมาเมื่อ100กว่าปี 1903 นะคะเพื่อนๆ 1903 That's when it was happened, April 29 1903 อ่ะ
You want to sit?
วันที่ 29 เมษายน 1903 นะคะเพื่อนๆ วันที่เหตุเกิด 90 people, they estimate 90 people were die and buried under the rock, the mountain. เขาบอกว่าฝังทั้งหมู่บ้านน่าจะประมาณ 90 คนนะคะ ที่โดนฝัง อยู่ ข้างใต้ภูเขา ไม่รู้ว่า พอดีว่าญาตินะคะ ญาติอยู่ออสเตรเลียชื่อพี่หน่อยนะคะ เป็นลูกของป้า สามีของแกเป็นนักธรณีวิทยานะคะ ไม่รู้แกเรียนเกี่ยวกับ เรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าแกก็จะเหมือนกับขุดหาแร่ธาตุคือ แกก็จบธรณีวิทยานะคะ เพราะว่าเท่าที่ทราบถ้าใครที่เรียนธรณีวิทยาเนี่ย ก็จะเรียนเกี่ยวกับแฟรงค์สไลด์นะคะของแคนาดา เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เนื่องจาก ภูเขาถล่ม ฝังคน ทั้งเป็นนะคะ ในวันที่ 29 เมษายน 1903 นะคะ My cousin-in-law who live in Australia, he is a geologist, and I think he had to study about Frank Slide because I think like it was a really big incident back then, so it's a quite a history. So I just guessing a lot of geologists, they have to study about Frank Slide. That's what my guess. เราก็คิดว่านะคะ คนที่เรียนธรณีวิทยาก็น่าจะมาอีกแล้วรถฝุ่น รถขนฝุ่นนะคะ Another dusty truck นะคะ ก็น่าจะได้ศึกษาประวัติเกี่ยวกับของ Frank Slide นะคะพระอาทิตย์ตกดินที่ Frank Slide นะคะ Now I let you guys see the sunset at the Frank Slide.
ถนนทอดยาวสุดสายตา สองข้างทางสีเขียวตัดขอบฟ้า แสงแดดทอประกาย ทิวยอดไม้ ตัดภูเขาหินปูน สะพานเหล็ก มหาวิศวกรรม แต่งแต้มที่แฟรงค์สลาย 1903 เขาเต่าพังทลาย 70ชีวาวายหายไปภูเขาหินปูนถล่มไม่ได้เตือนใคร หายไปภูเขาหินปูน 1903 เขาเต่าพังทลาย 70ชีวาวาย หายไปภูเขาหินปูนถล่มมิได้เตือนภัยหายไปภูเขาหินปูน อัลเบอร์ตา แคนาดา
Beep beep.
Chicken, chicken.